ยอดความคิดจากไอเดียสู่สิ่งสร้างสรรค์ Where Inspiration Begins ครั้งที่ 2 กับแนวคิด Hipsternomics ส่งคลิปอาชีพที่คิดว่าใช่ โดนใจฮิปสเตอร์ชิงรางวัลรวม 50,000 บาท ถึงวันที่ 19 กรกฎาคม 2558 ที่ www.okmd.tv.
คุณเห็นอะไร คุณผู้ชมเคยได้รับอีเมลหรือว่าข้อความแปลกๆที่อาจจะบอกให้พวกเราโอนเงินไปบัญชีที่เราไม่รู้จัก หรือว่าให้คลิกลิงก์แปลกๆที่น่าสงสัยไหมครับ ผมเชื่อว่าทุกคนคงเคยมีประสบการณ์ทำนองนี้นะครับ แล้วก็อาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดา แค่ระวังตัวหน่อยก็น่าจะพอ เป็นไปได้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วภัยบนอินเทอร์เน็ตนั้นอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด งานวิจัยพบว่าส่วนใหญ่แล้ว ผู้บริโภคมักไม่รู้ว่าตัวเองกำลังชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคสมัยที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้าไปมีบทบาทในแทบทุกมิติของชีวิตประจำวัน อาชญากรไซเบอร์เพียงแค่จ้องรอจังหวะทอง ก็สามารถเข้าถึงข้อมูลที่มีค่าได้มากขึ้น ถ้าไม่นับการก่ออาชญากรรมโดยตรง อย่างเช่นการยักยอกเงินจากบัญชีหรือว่าบัตรเครดิตของเราเนี่ยนะครับ จริงๆ แล้วข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยก็มีความสำคัญมีมูลค่า แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดไม่แพ้กัน โดยเฉพาะถ้าเราเป็นคนดังหรือเป็นคนที่มีคนให้ความสนใจเยอะๆเนี่ยข้อมูลของเราก็อาจจะสำคัญ แล้วก็มีมูลค่ามากขึ้น จริงๆ แล้วแฮกเกอร์เนี่ยเขาเป็นใครหน้าตาเป็นยังไงทำอะไร
จริงๆแฮกเกอร์เขาก็เป็นคนธรรมดานะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาแตกต่างจากพวกคนปกติเขาก็คือเขาเนี่ยมีความสนใจในเรื่องของ Cyber Security โดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดอ่อนของระบบ พวกนี้เขาจะศึกษาข้อมูลของระบบ เรียกว่าหมกมุ่นกันเลยทีเดียวแหละว่าตรงนี้เขามีจุดอ่อนอะไรแล้วเขาใช้จุดอ่อนตรงนี้เนี่ยในการที่จะเข้าแฮกระบบ
สำหรับตัวคุณนิกเองอะไรที่ทำให้เริ่มสนใจในเรื่องการหาช่องโหว่ของระบบ หรือในเรื่องของการเจาะระบบครับ
ตอนแรกเนี่ยผมก็ทำเป็นงานอดิเรกนะครับแล้วก็หลังๆมาเนี่ยเรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในสายงานผมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้ในเรื่องของระบบ Cyber Security มากขึ้นก็เลยเรื่องศึกษาอย่างเอาจริงเอาจัง
พอพูดถึงแฮกเกอร์เราจะได้ยินคำว่าแฮกเกอร์สายดำสายขาวมันต่างกันยังไงครับ
ถ้าเกิดเราพูดถึงแฮกเกอร์สายขาวเนี่ยเขาก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าจรรยาบรรณพวกนี้เนี่ยอยู่ในองค์กรใหญ่ ๆ ที่ให้คำปรึกษาด้าน Cyber Security ส่วนกลุ่มแฮกเกอร์สายดำเนี่ยพวกนี้เขาก็ไม่สนใจอยู่แล้ว ก็จะมีตั้งแต่มือใหม่ พวกนี้เขาก็จะเริ่มจากเว็บไซต์ทั่วไปที่จนกระทั่งที่เป็นกลุ่มหน่วยงานใหญ่ๆนะครับกลุ่มพวกนี้เขาจะมีการซื้ออาวุธไซเบอร์ทาง Cyber Security พวกนี้ก็จะมีการจู่โจมเข้าไปยังหน่วยงานเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่าง อย่างเช่น เข้าไปทำให้ระบบใช้งานไม่ได้อย่าง
อาวุธทาง Cyber Security เนี่ยจริง ๆ มันคืออะไรฮะ
การเขียนโปรแกรมเนี่ยก็เป็นเสมือนการทำตรรกะคณิตศาสตร์ขึ้นมานะครับซึ่งตรรกะมันก็จะมีช่องโหว่อยู่ สิ่งที่กลุ่มแฮกเกอร์เนี่ยค้นพบเนี่ย ยังไม่มีการแก้ไขเราจะเรียกว่า zero day กลุ่มพวกนี้เนี่ยจะสามารถใช้ในการที่จะโจมตีระบบโดยที่เครื่องเป้าหมายเนี่ยยังไม่มีใครรู้ การขายในตลาดมืดเนี่ยค่อนข้างจะมีราคาสูงพอสมควร
นั่นหมายถึงว่าก็คือขายช่องโหว่ของระบบให้กับผู้ที่ไม่ประสงค์ดีหรือว่า
ใช่ครับ
คนอื่นๆ
ใช่ครับ
เป้าหมายของแฮกเกอร์ส่วนใหญ่อาจจะเป็นพวกองค์กรใหญ่ๆต่างๆหรือเปล่าแล้วพวกเราที่เป็นผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทั่วๆไปเนี่ยควรจะระวังเรื่องนี้ยังไงบ้าง
สิ่งที่แฮกเกอร์ต้องการจากเราเนี่ยเป็นข้อมูลของเรา ข้อมูลบางอย่างเนี่ยเรามักจะไม่คิดว่ามันเป็นข้อมูลที่อันตรายของเรา อย่างเช่น
อืม
เราเคยไปเช็คอินที่ไหน เข้าบ้านตอนกี่โมง เราชอบใช้เส้นทางเส้นไหนในการเดินทางอะไรเงี้ย อันนี้ถ้าเกิดข้อมูลพวกนี้ตกไปถึงมือโจรเนี่ยอันตรายนะครับ
อืม เวลาที่เว็บไซต์ต่างๆรวบรวมข้อมูลเราไปเยอะๆอย่างเงี้ยมันมีมูลค่าทางเศรษฐกิจเยอะมากไหมครับ
หมายเลขบัตรประชาชนเนี่ยตกอยู่ที่ 3 บาทถึง 5 บาท
งั้นถ้าทำเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วรวบรวมได้เยอะมากๆเป็นแสนก็ได้เงินเป็นแสนนี่แหละครับ
ใช่ครับ บางทีเราไม่ได้ไปสมัครข้อความอะไรเลยนะอยู่ดีๆมันก็โผล่เข้ามานะครับ บางคนเนี่ยเขาโทรมาหาเราเนี่ยรู้แม้กระทั่งชื่อของเราชื่อแฟนของเรา หมายเลขบัญชีธนาคารบางทีเขาก็รู้นะครับ อันนี้ผมไม่สามารถทราบได้ว่าข้อมูลมันหลุดจากที่ไหน แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยธนาคารจะมีกฎหมายควบคุมอยู่
อืม หมายถึงว่าควบคุมว่าเราสามารถให้ข้อมูลธนาคารนี้แล้วเขาเอาไปใช้ได้แค่ไหนที่มันหลุดออกไปอาจจะเป็นเพราะว่ามีการแฮ็กเกิดขึ้นหรือมีการรั่วไหลของข้อมูลเกิดขึ้นอย่างนี้เหรอครับ
แค่ไหน ใช่
อันนี้เดี๋ยวคุณนิกจะลองแฮ็กให้ดูใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้เป็น
นี่เป็นการแฮ็กอะไรฮะ
ระบบ Lab ที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้ลองดูนะครับ
ครับ
จะใช้ช่องโหว่ที่เรียกว่า SQL injection SQL injection เนี่ยจริงๆเป็นช่องโหว่ที่เราค้นพบมานานแล้วนะครับแต่ว่ายังมีช่องโหว่ให้เราได้ตามดูอยู่เรื่อยๆครับ
ครับ
อันนี้เป็นเว็บไซต์ของผมที่ผมสร้างขึ้นมาผมจะใส่อักขระพิเศษบางอย่างขึ้นไปทำให้เกิดมัน
ครับ ครับผม
error ขึ้น
บอกว่าแฮ็กเข้าไปเนี่ยทำอะไรได้บ้างครับ
โดยหลักๆแล้วเนี่ยการแฮ็กเนี่ยเราต้องการข้อมูลที่อยู่ข้างในนั้น หรือแม้กระทั่งการทำให้ระบบเนี่ยใช้การไม่ได้ โอเค ตอนนี้ผมสามารถเข้าถึงไฟล์ในเครื่องได้นะ โอเค ตอนนี้ผมได้รหัสผ่านของเครื่องมาละ ดูซิว่าในเครื่องนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง โอเค อันนี้เป็นข้อมูลบอกว่า this is coming ถ้าเกิดเป็นเว็บของทางรายการเนี่ยแสดงว่าเว็บนี้ผมเจาะเข้าไปได้ละ
ทำหน้าเว็บไซต์อะไรต่างๆได้หมดเลย
ได้ อยากเปลี่ยนไหม
<laughs> ลองเปลี่ยนดูก็ได้ครับ ครับ
เว็บไซต์ถูกแฮ็กละ
สวัสดีเว็บไซต์ของคุณถูกแฮ็กแล้ว
แต่ว่าในของจริงเนี่ยอาจจะมีความลำบากกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น ใช้ firewall หรือแม้กระทั่งมีคน ผู้ดูแลระบบตลอด 24 ชั่วโมง
ในสถานการณ์ที่ปัญหาเรื่องความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะฮะมีโอกาสทางธุรกิจอะไรบ้างที่เราจะสามารถหาได้จากวิกฤตนี้ครับ
อันแรกก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Cyber Security พวกนี้เขาก็จะออกมาเป็นที่ปรึกษาสายที่เขาจะต้องมาอบรมเพื่อสร้างความรู้ความตระหนักเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญเรียกว่าในอนาคตเนี่ยเป็นเทรนด์ที่หน่วยงานจะต้องทำเลย อีกอันนึงก็กลุ่มขาย solution ด้านความปลอดภัย บางทีเนี่ยให้ความรู้บุคลากรอาจจะไม่เพียงพอ อาจจะต้องมีอุปกรณ์ในการช่วยมอนิเตอร์ระบบ หรือว่า ช่วยป้องกันอย่างเช่น firewall ที่มีความทันสมัยมากขึ้นแอนตี้ไวรัสที่มีความทันสมัยมากขึ้น อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่า DR Site หรือว่าเป็นกลุ่มที่สร้างแหล่งข้อมูลสำรองในกรณีระบบถูกโจมตี แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าการทำ digital forensic อย่างเช่น สมมุติว่าระบบโดนแฮ็กเข้าไปแล้ว เราจะสืบสวน ได้อย่างไรว่าระบบถูกแฮ็กได้อย่างไร แล้วก็ทำการแก้ไขปัญหา
เมื่อพูดถึงความมั่นคงปลอดภัยทางอินเทอร์เน็ตเมื่อเกิดปัญหาขึ้นแล้ว เราก็ต้องแก้ไขปัญหานั้นด้วย เดี๋ยวในช่วงหน้านะครับเรามาดูกันต่อครับว่าโอกาสทางธุรกิจที่เกิดจากการแก้ไขปัญหาเหล่านี้มีอะไรบ้าง